สวัสดีพี่น้อง วันนี้ก็สวัสดียามสายๆ สายแล้วล่ะมื้อนี้ เปิดกล้องมาก็เจอดอกเฟื่องฟ้างามบ่จ้า งามบ่ โอ้ย มื้อนี้ท้องฟ้าโปร่งใส สวยงาม แดดจ้าคือเก่า ฮ้อนแฮงมื้อนี้ แต่ก็มีลมอยู่เด้มื้อนี้ ลมวอยๆ อยู่ เอ้า พอขึ้นมาเทิงเฮือนคือมาพ้อโตอีหยังเนี่ย <laughs> เอ้า โตอีหยังเนี่ย เอ้า โอ้ย คันว่าถ่ายอันวิดีโอแล้วก็ตื่นเต้นโลดตัว เห็นบ่ อ่ะ หวัดดีก่อนลูก ไทเกอร์หวัดดีก่อนครับลูกครับ หวัดดี หวัดดีพี่น้องป้องปายก่อนลูก สวัสดีก่อนครับลูกครับ สวัสดีครับ ผมไทเกอร์มารายงานตัวครับผม เดี๋ยว เห็นบ่ มักถ่าย มักถ่ายรูป มักอัน ให้เขาถ่ายคลิปให้ตัว ได้ 20 มื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ไวเนาะ คราวเดียว อย่า อุ้ย เสียงอีหยังอ่ะ <laughs> นางปวด <laughs> เดี๋ยวบอกพี่น้องก่อน บอกพี่น้องก่อนลูก บอกพี่น้องก่อน บอกพี่น้องก่อน ช่วยติดตามช่องยายน้อยพัดถิ่นด้วยนะครับ ช่องยายผมครับ ติดตามหลายๆ ด้วยจ้าบ มา ฟังตัว ฟังตัว ฟังตัวเนี่ย เดี๋ยวพี่น้องนะ อาบน้ำแล้วแล้ว อาบน้ำแล้วแล้ว อันนี้ก็เป็นคิวแม่อาบน้ำ ก็เลยให้ยายน้อยมานั่งเฝ้า นั่งเฝ้า นั่งเฝ้าหมานี่แม่ ว้า ว้า จับ จับ มื้อนี้มีแค่นี้แหละครับผมครับ ผมมารายงานโตซื่อๆ ครับผมครับ เอ้ย แม่นบ่ เอา บ่อยากให้เซา บ่อยากให้เซาถ่ายแหม แม่นบ่ สวัสดีครับ สวัสดีครับลูก สวัสดีครับ อ่ะ เมื่อไหร่ผมจะได้กลับบ้านนอกครับ ท่านโควิด อ่ะ บอกท่านโควิดก่อนลูก ท่านโควิดครับ ลุงโควิดครับ ผมอยากกลับบ้านแล้วครับ ผมอยากไปตัดผมไฟยะ